มีอาหารเยอะแยะนะคะ ส้มตำก็อยากจะกินนะคะ อะไรก็อยากจะกินหมด เห็นอะไรก็อยากจะกินหมดเลยทุกท่านนะ ตอนนี้ก็คือสั่งต้มยำปูแตกแล้วก็ข้าวผัดปู
ข้าวผัด
ข้าวผัดปู ข้าวผัดปู ต้มยำปูแตกทะเล <coughs> ทานคนเดียวค่ะ คุณริชาร์ดเกียร์ไม่ทานค่ะ โอเคนะคะ ทานให้อร่อยค่ะ เขาบอกจ้ะ จะพยายาม กินอะไรก็อร่อยหมดนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดัตชี่ตา ชาแนลนะคะ มีหมูแดงนะคะ ทุกท่านนะ นี่คืออาหารเย็นของเมียฝรั่ง เมียฝรั่งนะคะ ถามว่ากลัวอ้วนไหมก็กลัวนะแหละค่ะ แต่ทีนี้ว่าเราก็มันมาขนาดนี้แล้ว <laughs> นะ สองชามคนเดียวนะคะ คุณชายไม่กิน ริชาร์ดเกียร์ไม่กินค่ะ ริชาร์ดเกียร์เขาไม่กินนะคะ ก็เป็นดัชชิตากินนะคะ นะ มาเด้อ อย่าสว่าบ่เอิ้นนะคะ อย่าหาว่าไม่เรียกนะคะ มากินเด้อ นะ บะหมี่หมูแดงนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้เกาเหลานะ อันนี้แบบน้ำบะหมี่หมูแดงเด้อ กิน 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 โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เช้ากลางวันเย็น เช้ากลางวันเย็น กิน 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 และก็เที่ยว เที่ยว เที่ยว นะคะ ทุกท่านนะ อาหารเช้า อาหารกลางวันเย็น ไปดู ไปดูกัน ดูกัน ดูกัน รีวิวอาหารเช้าหน่อยค่ะ <laughs> บอกให้ค่ะ ผัดกะเพราแห้งๆนะคะ พริกเยอะๆ กินให้ไส้แตกไปเลยวันนี้ <laughs> กะเพราหมูสับนะคะ ทุกท่านนะ เนี่ยค่ะ กินมันก็ โอ้โห มากินก็คือบอกว่ามากินก็คือมากินนะคะ ทุกท่านนะ แล้วอาหารก็เต็ม Koffer เลย เต็มกระเป๋าเลยนะคะ ที่จะเอากลับนะ ล้นทั้งสอง <laughs> สี่ใบ <laughs> อ่ะ มาค่ะ มากินข้าวกับพี่แดชิตาเด้อทุกท่านนะ พริกเต็มกระบอกเลยเนี่ย นะ แล้วก็นั่งชิลๆนะคะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ แต่แดดแรงๆนะคะ ทุกท่านนะ เอาไป เดี๋ยวเรากินกันนะคะ โอเคนะคะ อาหารการกินก็ไม่ได้ค่อยรีวิวเท่าไหร่นะคะ ทุกท่านนะ ก็รีวิวสถานที่มากกว่า โอเคนะคะ ทุกท่านนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ใครอยากให้พี่ดัตชี่ตาทำอะไรก็บอกมาเด้อนะคะ ใครอยากให้พี่ดัตชี่ตาทำอะไรก็บอกมาว่าไปทำอันนี้ให้หน่อย กินโชว์ให้หน่อย หรือว่าพาไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ก็บอกมาเด้อ จ้า บ๊ายบายค่ะ